โอ้โห แมนยูเอ้ยมึงนี่ซวยจริงเลย ก็บอกว่าฟอร์มไม่ดีไง ฟอร์มไม่ดีแพ้คาลังเลย 3-0 อยู่แต่ในกรง โอ้โหไม่ต้องมอง แล้วดันชื่อแมนยูด้วย ถามเอ็กก่อนถามเอ็กก่อน เฮ้ยแมนยู โอ้โหเอ็ก
ยังไง
เดี๋ยวนี้ฟอร์มไม่ดีจับไอ้แมนยูขังเลยเหรอ
โอ้โหไม่ขังได้ไงที่โดน 3-0 โดน 3-0 พากูทะเลาะเมียอีกโอ้โห
ทำไมทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะเอาบอลเตะ 3-0 ไม่เกี่ยวอะไรกับเมีย
ก็ขยี้อยู่นั่นแหละหาเอาโทษกูอีก
ทำไม
ไม่เล่นอ่ะบอลจะแพ้ได้ไงนั่น
อ๋อมึงเล่นไปเหรอ
กูก็แฟนผีไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูไม่
อ๋อติดไปนวมไหมเหรอ
ติดแฟนนวม
อะไร
ตอนนี้นะ นิดหน่อย ตอนนี้กูเลิกแล้ว
ไป เลิกแล้วเหรอ
ไปเชียร์บางกอกกล๊าส FC ธีรศิลป์แดงดากับเมสซี่เจ
เขาไม่บางกอกการเลยเหรอ
มึงไปเถอะกูไม่อยากคุยไอ้เหี้ยพาอายด้วย
ไม่ใช่กูสงสารแมนยูอ่ะ
จับแม่ขังไม่ให้กูขังไม่ให้น้ำให้ปลาด้วย
ไม่ใช่ตอนนี้กระแสไอ้นี่เชียร์ทีมไหนมา เบนซ์อ่ะเบนซ์เชียร์ทีมไหนเบนซ์
อ๋อผมทีมใหญ่หน่อย
ทีมใหญ่
ปทุมคงคาวิทยา วัยรุ่นหน้าอ่อนดี
บอลเจ็ดสีบอล
ใช่เหรอ
วัยสี
เจ็ดสี
บอลเจ็ดสีเลย เอาไปดีพี่เมียชอบอะไร
ฮะผมเชลซี
พี่เมีย เชลซีอ่ะเฮ้ยเชลซียังได้อยู่
อ่า เชลซีเชลซี
นี่เอิญ เชียร์ทีมอะไรเพื่อน
เนี่ยแมนยูตัวจริงเลย
ตอนเชียร์ทีมเชียร์อังกฤษเอาจริงๆเลยนะจริงๆเลย
ของผมนี่จะ จริงๆอ่ะจริงๆเนี่ยจะตกต่ำยังไงผมก็ไม่เคยทิ้งยูไนเต็ดนะ ผมอยู่ยูไนเต็ด never die ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็กจนโตเลย
แมนเชสเตอร์เหรอ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซอกกาวนะนี่ซอกกาว แมนยูอะไรผมไม่เคยได้ยินเลยชื่อทีมอะไรผมไม่เคยได้
เอ้า เขาบอกแกแฟนตัวยงเลย
ไม่ใช่ลูกผมก็ชื่อบุรีรัมย์นะผมมาตั้งชื่อลูก
อ้าวใช่เหรอ
เด็กชายบุรีรัมย์ผมบุรีรัมย์ตั้งแต่เด็กผมเชียร์แบบเชียร์สนุก
เดี๋ยว
เขาแพ้ 3-0 หน่อยเอาบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ผมบุรีรัมย์
เอ็กบอกแกเชียร์แมนยูอยู่
ซอกกาวผมซอกกาว แมนยูอะไรไม่รู้จักผมเนี่ยไม่รู้จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วทุกวันนี้ กินพาราทุกวันเลยปวดหัว
ตกลง
ทั้งอายทั้งเจ็บช้ำอ่ะโอ้โห
เชียร์ทีมอะไร
ยูไนเต็ด
อ๋อแมนยูเหรอ
บุรีรัมย์ ช่วงนี้ห่างกันสักพักก่อน
โอ้ เร็ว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 